สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2560 นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะ ก็ยังคงแกว่งอยู่ในกรอบใกล้ๆเดิมนะคะ ปรับลดลงมาจากกรอบเมื่อวานนี้เล็กน้อยนะคะ 1,550 ถึง 1,570 จุดนะคะ factor สำคัญนะคะ ใน 1-2 วันนี้ก็ยังคงเป็นการประชุมFOMC ของเฟดนะคะ มีการประชุม 2 วันนะคะ ประเด็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยคิดว่าตลาดรับข่าวไปพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจหลังการประชุมเนี่ยน่าจะอยู่ที่คอมเมนต์ของเฟดนะคะ ในเรื่องของกรอบการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ในจำนวนครั้งที่เหลือของปีนะคะ ว่าจะขึ้นได้อีกสัก1หรือ2ครั้งนะคะ ในส่วนของ การปรับลดขนาดงบดุลนะคะ เป็นอันหนึ่งที่ตลาดจับตามองกันค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่า จากการประชุมในครั้งก่อนเนี่ยก็มีการกล่าวถึงในเรื่องของ การปรับลดขนาดของตัวงบดุลนะคะที่ อยู่ที่ 4.5 ล้านล้านเหรียญนะคะ เป้าหมายอยู่ที่ 2.5 ล้านล้านเหรียญนะคะ จะเริ่มต้นกระบวนการภายในปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็คงอยากจะทราบนะคะว่ากรอบการดำเนินการจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรในช่วงเวลาไหนบ้างนะคะ ซึ่ง คิดว่าน่าจะเป็นโฟกัสสำคัญนะคะของการประชุมเฟดในครั้งนี้มากกว่าที่จะมองในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ที่ทุกคนมองว่าก็ น่าจะขึ้นค่อนข้างจะแน่นอนนะคะในการประชุมครั้งนี้นะคะ ในแง่ของ reaction นะคะของตลาดหุ้นนะคะ สะท้อนภาพได้ออกมาจากในเรื่องของmovement ของนักลงทุนต่างชาตินะคะ จะเห็นว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยไม่ได้มีความเชื่อมั่นในการวิ่งเข้ามาสู่การลงทุนในตลาดหุ้นนะคะในภูมิภาคเอเชียและหรือว่าในตลาดหุ้นไทยมากนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของตลาดหุ้นเองจะเห็นว่าต่างชาติเนี่ยก็มีซื้อสลับขายมาตลอดทางนะคะ แต่ที่ชัดเจนนะคะก็คือในตลาดอนุพันธ์นะคะ ต่างชาติมีการขายสุทธิต่อเนื่องออกมานะคะ รวมๆตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายนนะคะ 7-8 วันที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.6 หมื่นสัญญานะคะ ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ก็มองว่า ต่างยังไม่ได้สะท้อนภาพของฟันฟลอที่พร้อมจะไหลกลับเข้ามาในภูมิภาคนะคะ ในทางกลับกันนะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยก็มองว่า อาจจะมีการ ขายลดความเสี่ยงลงมาด้วยซ้ำนะคะ ในแง่ของ Set Index บ้านเรานะคะ ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้มีปัจจัยบวกที่ดูเด่นชัดมากนะคะธีมยาวๆเนี่ยอาจจะพอมีนะคะ ทุกคนพูดถึงในภาพเศรษฐกิจที่น่าจะดีขึ้นในครึ่งปีหลังนะคะ การเร่งตัวของโครงการ การลงทุนขนาดใหญ่นะคะ อาจจะมีการใช้ม.44 เข้ามาช่วยนะคะ ในเรื่องของภาพ story ของ EEC นะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นภาพในระยะที่ค่อนข้างจะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นในระยะสั้นเองเนี่ยยังไม่ได้เห็นอะไรที่ดูเด่นชัดมากนักนะคะในเรื่องของปัจจัยบวกที่จะเป็น catalyst พอที่จะผลักดันให้เห็นการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราขึ้นไปเนี่ย มีตัว upside ที่ค่อนข้างที่จะจำกัดมาโดยตลอดนะคะ ในแง่ของประเด็น ในระยะสั้นๆที่เข้ามากระทบในเชิง negative นะคะก็จะมีคลื่นรบกวนอยู่ตลอดเวลานะคะอย่างล่าสุดก็ในเรื่องของประเด็นตัว BE ที่ผิดนัดชำระนะคะทำให้คนมีความกังวลกันนะคะแล้วก็ในแง่ของราคาน้ำมันดิบเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแรงหนุนมากเท่าไหร่นะคะช่วงนี้ถือว่าทรงๆตัวนะคะหลังจากปรับลดลงมาค่อนข้างเยอะนะคะอย่างตัว WTI เนี่ยก็ซื้อขายอยู่ในโซนประมาณ 45-46 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะก็ไม่ได้ขยับไปไหนได้ไกลนะคะจะเห็นว่ามีแรงขายในหุ้นขนาดใหญ่ออกมานะคะทั้งในกลุ่มธนาคารแล้วก็ตัวพลังงานนะคะเพราะฉะนั้นตัวตอนนี้เนี่ยคิดว่าเซ็ตคงแกว่งอยู่ในกรอบไปก่อนนะคะจุดสำคัญที่เราให้มองนะคะยังคงอยู่ที่จุดเดิมนะคะ 1,560 จุดนะคะก็ถ้ายังไม่หลุดก็ถือว่าเก็งกำไรต่อนะคะขึ้นขายลงซื้อนะคะแต่ว่าถ้าหลุด 1560 ลงมาเนี่ยต้องเริ่มพิจารณาการถอยมาตั้งรับอีกครั้งหนึ่งนะคะคิดว่าถ้า 1560 ยืนไม่อยู่เนี่ย 1530 เนี่ยมีโอกาสได้เห็นการไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับปีนี้นะคะ ตอนนี้หุ้นในพอร์ตระยะสั้นไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะก็ PSTC Major นะคะบ้านปู BJC แล้วก็ตัว MTLS นะคะตัวที่หุ้นที่มีโอกาสติด Cash Balance ตอนนี้มี EE แล้วก็ตัว NetBay นะคะก็เฝ้าระวังต่อไปนะคะหุ้นแม่ที่ติดหุ้นลูกติดตามไปด้วยนะคะ หุ้นติดชาร์ตนะคะเมื่อวานนี้ที่เราให้ตั้ง short sell ตัว S ไว้นะคะปรากฏว่าเข้า short ไม่ได้นะคะตามราคาที่ตั้งเอาไว้นะคะเราได้เพียงแค่ตัว iLink นะคะเป็นตัว long นะคะเข้าซื้อ iLink ได้ที่ 15.1 นะคะแล้วก็ ตัวอื่นถือสถานะต่อสำหรับ Loxley นะคะIRPC แล้วก็ตัว KCAR นะคะส่วน ตัว Com7 เมื่อวานเราถูกตัดขาดทุนออกไปนะคะที่ 11.4 นะคะก็อันนี้เป็นภาพทั้งหมดของรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะประจำวันนี้นะคะก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ